สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องน้องออมทรัพย์หล่อเฟี้ยวนะครับวันนี้น้องออมทรัพย์หล่อเฟี้ยว ไอ้กี้เพิ่งสระผมอาบน้ำไปนะครับนี่ หนูจะมีของเล่นสามอย่างอันนึงจะเล่นไม่ได้นะคะเพราะมันจะทำให้ น้ำ ดำดำดำนะครับแล้วหนูจะมีสองอันนี้เล่นได้นะคะนี่ แต่อันนี้หนูขอไม่เล่นให้นะอันนี้ไปดูกันเลย ตายงานศพเนี่ยหยุดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ก็ใส่เข้าไป
พอ
แล้วก็ ปิดนะครับแล้วเราก็วางลงนะคะหยุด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  ไป เป็นไงน้ำของขาวอ่ะเป็นไงตัว โคตรขาวปิ๊บเลย แบบไม่มี เป็นไงทุกคนดูท่านี้นะ เฮ้ยหยุดน้ำเอาน้ำมาดิเอาน้ำมา ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยขอเงินหน่อย ขอเงินหน่อย
ให้น้ำแทน
นะ ขอเงินเอ้ยนี่มันน้ำใช่ไหมหยุด
เล่นคนเดียวก็สนุกเนาะ ฮะ
หยุด โอ๊ย ไม่ต้องน้ำแล้วไม่ต้องน้ำแล้วไม่ต้องน้ำแล้ว
น้ำพุน้ำพุน้ำพุมาแล้ว
นี่น้ำอะไรเนี่ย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  หลบหลับตาปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน เพื่อนเพื่อนน้องๆนะครับดูนี่นะครับ นี่ แบบสบายสบาย
อ่างน้ำของ น้องออมทรัพย์
หลอกเดียว
<laughs> อาบน้ำ
อันนี้ มันคืออ่างจากุชี่ อ่างจากุชี่ไม่เคยเห็นไหมครับน้องๆ อ่างจากุชี่หนูชอบมาก
เล่นคนเดียวก็ได้นะ
เดี๋ยววันหนึ่งจะชวนพี่นาเดี๋ยววันหนึ่งจะชวนเพื่อนที่ชื่อว่าก๊อฟมาเล่นด้วยนะคะบอกเลย พอมาอีกคนนึงหนูมาอยู่ ตอนนี้ สระน้ำหนูเสร็จเรียบร้อย ทุกคนดูนะครับนี่แบบนี้เคยทำไหมครับ นี่คืออ่างจากุชี่ค่ะ ถ้าใครได้นอนจะรวยล้านเก้า ชีเคยไปใส่รวย คืออยากคือ กาเดเวยโยจีตานเบอร์คือเบอร์ตือเลเตอะตือตะเบ โตตาเกอิตะเตตะเตตะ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 เตตะ ว่ายน้ำอย่างสบายสบายใจ ใครก็ได้เอาฟองออกให้หน่อยไฟอีกไฟทีวีวัดเอาฟองเอาฟองออกดิ คนตายจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเอาฟองออกเอาฟองออกไม่ได้เอาฟองเข้าเว้ย เอาฟองออกเอาฟองออกเอาฟองออกพระเจ้าพระเจ้า
อ่างน้ำมันจะเล็กกว่าหนูเนาะ
พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าเจ้าเจ้าร้อนมันไม่หยอดปากเลย
อย่าเอาน้ำออกดิ
ก็หนูไม่ต้องการฟองไง เราขอเปลี่ยนน้ำก่อนนะ
น้ำพุน้ำพุ
ขอน้ำธรรมดาก่อนขอน้ำธรรมดาก่อนขอออกซิเจนก่อนขอออกซิเจน ขอออกซิเจนโอ๊ยทำไมในน้ำพุมันว่ายน้ำตายมันต้องตายแล้วเนี่ย ไอ้น้ำพุมันต้องตายแล้วเนี่ย น้ำพุมันต้องตายแล้วเนี่ย ไอ้น้ำพุมันต้องตายแล้วเนี่ย ไอ้น้ำพุ
ฉี่ใส่เลย ฉี่ใส่ตูด ฉี่ใส่ตุ๊ก ฉี่ใส่ลม ฉี่ใส่เอวฉี่ใส่ตูดแล้ว
ไฟทีวีช่วยด้วยเจทีวีช่วยด้วย RFTV ช่วยด้วย มาดู
โอ้ยผ้าเปียกหมดแล้ว
อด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 อ้าว ร้อนเกิน ใครก็ได้เปิดน้ำพุ หน่อย อัดจึบอัดจึบน้องออมทรัพย์ขอไปเปิดน้ำพุก่อนนะครับ
ผ้าตัวเองเอาเปียกหมดแล้วล่ะ
สนุกกันจริงมันลอยกระดองลอยลอยกระดอง
แต่ไม่รอดเดี๋ยวก่อน
เฮ้ทุกคนดูนะครับมาดิต้องจุ่มมาดิต้องจุ่มมาตรงนี้ดิที่หนูเปิดน้ำอยู่เนี่ย จุ่มมาดิ น้องๆดูนะครับที่คน เขาไม่เห็นน้ำตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเอาอันเนี้ยไปแต่เราเอามือไปมันมีน้ำงั้นหนูจะทำน้ำมันก็ หนูจะฉีดฟองช่วยด้วยซอมบี้มันมาถึงไหนแล้ว ซอมบี้น้ำจะตายไปตั้งนานแล้วนะ ไอ้ซอมบี้น้ำโคตรโหด เฮ้ยตัวนี้ตัวเดียวตาย ตายแล้วฝั่งนี้โอ้โหไม่อยู่ครบกันตัวใหญ่
เบาๆสิ
ตัวยังไม่ ให้ปิดน้ำอ่ะ ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องใครปิดน้ำ
ป้าปิดไง
เปิด เจอปุ๊บงั้นหนูขอเป่าฆ่าซอมบี้แบบไม่ชกนี่ งั้นเราเล่นน้ำกันต่อ ได้ดีไหมคะ สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนอย่าลืมนะครับ อย่า ที่ไหนก็ได้ ไม่ได้ ดีมากดีแค่ดีไม่ดีดี ดีแค่แรงมันก็เป็นแบบนี้ น้ำฝนมันก็เป็นแบบนี้ ดูนี่นะครับทุกคนทำแบบนี้ได้ด้วยนะนี่ เป็นไงขึ้นน้ำไป นี่ขึ้นน้ำนี่ขึ้นน้ำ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 ไป ไปเสียน้ำครับ ทุกคนเคยเห็นท่านี้ไหมดูนะครับ หนูจะขึ้นไปในนี้ดูนะครับ เป็นไงทุกคน บอกเลยหนูจะทำให้เห็นนะครับหนูจะ นี่หนูจะ นี่ทุกคนเคยเห็นฉันนั่งตกปลา เคยเห็นอันนี้ไหม ทุกคนปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่ปลาไม่มีสักตัวไอ้ ให้ดูอีกท่านี้อีกตัวหนึ่งนะครับท่าใหม่คือท่านี้ อย่างแรงไหมอันนี้ท่าเดิมล้อเล่น นี่นะครับ เฮ้ย นี่เป็นไง ขอลองท่าเมื่อกี้ท่าแรกเลยนะ ตัวขึ้น สำหรับคลิปนี้เราเอาทำเราเดียวก็ ไว้แค่นี้พอนะครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องออมน้องออมทรัพย์ บ๊ายบาย